มันไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวมันจะค้างคานะครับ กลับมากับ Devil May Cry part ที่ 16 นะครับ
So the Hellgate
แล้วก็ อยู่กับผมนะครับนายฮาร์ดเบเกอร์
is the main source
คนเดิมนะครับเนื้อเรื่องก็หลังจากที่เราไปช่วยแคทกลับ
of Mundus' power.
มาได้นะครับ
It can only be reached from his chamber. You must break into the chamber and close the Hellgate.
น่าจะวางแผนทำลายอะไรสักอย่างนะครับ
Mundus is still weak from his last outburst. This is your chance to defeat him.
Hell Gate นะครับ
Mundus doesn't know that Vergil is Nephilim.
We can use that to our advantage.
There's a back door
มัน ดัสเขาไม่รู้หรอกว่า
into the tower located here.
เวอร์จิลเนี่ย
Vergil,
เป็น
you must reach the security room undetected.
ลูกครึ่ง เวอร์จิล
So Dante,
มัสลิชอะไร วะ
you will create a distraction. Here.
Hey guys, you looking for a fight?
เฮ้ยกาย นายหาเรื่องใช่ไหมกูอยู่นี่ไงโอ้โห
Here I am.
Just like your father.
ก็เหมือนพ่อของมึงแหละ
Too big for your fucking boots.
อี
Me, a god,
ฉันพระเจ้า เจอกับแกเนี่ยนะ
versus you, a piece of shit.
ไอ้ขี้น้อยเอ้ย แหม โอ้พังพังเอาอีกแล้ว พังอีกแล้ว แม่งพร้อมพังทุกเมื่อเลยเอา ยังไม่หยุดอีกเอานั่น โอ้ โอ้ นี่ เฮ้ย เมื่อกี้รถผ่านหน้าจอไป รถอยากเข้ากล้องนะครับอยาก มีหน้ามีตาในสังคมนะฮะ
Once Mundus sees you, all hell will break loose.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดแยมกดแยมอย่าเพิ่งเดี๋ยว
Stay close to the tower entrance.
โอเคครับ เมาส์กูแม่งเร็วกว่าปกตินิดหน่อยครับเมื่อกี้ เฮ้ย ต้องบินไปต้องบินไปอย่างนี้ ล่วงฉลองคลิปใหม่เลยครับโอ้โห ไม่ได้เล่นมานานครับฝีมือหายหมดเลย อะไรวะนี่นะมันไม่ยุติธรรม เนี่ย นี่ไงบินได้เว้ยโอ้มยังกับไอรอนแมนนี่ โอ้ย มันจะพังเลยนักหนาวะโลกนี้อู้ อู้ เออ เชื่อ เออ ไอรอนแมนน้อยมาแล้ว อย่าโหยโอ้โหโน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 ไม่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 ลูกไม่ไม่อย่าทำอย่างนั้นลูกอย่าทำอย่างนั้นโอเค yeah Surrender
The gates will seal. Dante, you need to keep them busy while Vergil makes his way into the tower.
โอ้ตัวเฮีย อะไรเนี่ย มาอีกแล้ว เอเลสติแกน ไอ้ยะ รู้สึกว่ามึงจะมากี่ตัวกี่ตัวก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละเอ้าไม่เหมือนแล้วเว้ย ฟันแม่งเลย ขวานตบแม่งเลยเอ้ามาอีกแล้วอีวิชเบช เอาล่วง <laughs> ตีพวกเดียวกันเองนะกูไม่เกี่ยวนะจ๊ะเฮ้ยมึงอย่าเสือกเดี๋ยวเขาเตียนอยู่สองคนเนี่ย นี่ ลบก่อนครับอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแม่งเล่นกูครับไม่ดีครับไม่โอ้ย ฟันไม่เข้ากูไม่ชอบเลยนี่ไงนี่ไง ตีฟันโล่แตกแม่งเลย นั่นไงตายเลย นี่ไง ฮะเวอร์จิลเข้ามาแล้ว ว้ามีการบิดคอโชว์หลอดนิดนึงครับ Security Overdrive Security ปลดการทำงานเรียบร้อย Security คือระบบรักษาความปลอดภัยนะฮะ เฮ้ย
Dante,
เดี๋ยว ไม่มีเวลามาเล่นด้วยนะโทษไปแล้ว
make a break for the main entrance before it seals itself shut.
มีเวลาแค่ ครึ่งนาที
You'll have a few seconds at best.
เท่านั้นนะฮะ ว้าย <coughs> โอ้ยขออภัยครับ
Once inside, you will face Mundus's elite guard.
อ๋อมาอีกแล้วตัวเฮียนี่ Dream Runner นะครับ
Take him out quickly.
Showtime!
It's show time อ้าว เนี่ยอันแน่อันแน่ ลงไปอีก โอ้โห นี่ไง มึงกลับมานี่เลย จะไปไหนแล้วโอ้โหจะหลบทำไง หลบก่อนเลยฮะ วันนี้อันแน่อันแน่จะเล่นไม่ซื่อเหรอ เล่นไม่ซื่อเล่นไม่ซื่อเล่นไม่ซื่อ เล่นไม่ซื่อเล่นไม่ซื่อเล่นไม่ซื่อนั่นไง เอาอีกแล้ว หลบเลยผมมาข้างหลังเหรอ แล้วกูไม่รู้เหรอไอ้สัตว์กูไม่รู้ใช่ไหมมึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอนั่นไงนี่ไง นี่ไง หลบเลยครับนะ <laughs> เรียบร้อย ว่าจะตายก็ตายง่ายๆนะตัว นี้
Virgil will knock out the internal camera system.
นี่ครับเดี๋ยวไปเอาเลือดแป๊บนึงฮะ
Mundus won't be able to see where you are.
มันไม่รอดหรอกครับ เนี่ย โอเคครับมาตรงนี้ฮะ เฮ้ยมีที่ให้อัปเดตด้วยเว้ย แป๊บแป๊บ เฮ้ยเวอร์จิลนั่นนายทำอะไรของนาย เห็นแล้วเอาปิดเลยเอาชิบหายแล้ว
Come to me, Dante.
ฮ่าฮ่า มาเร็วสิดัน เต้
If you can.
ถ้านายทำได้
I'll be waiting for you.
ฉันจะ รอแกอยู่ที่นี่แหละ โอ้โอ้น้ำมันกับแพงไม่เกี่ยว อัปเกรด4ครับ อัปเกรดอะไรดีวะ เอ๊ะมีไอ้นี่ด้วย ว้า ว้าคาลิเบอร์เทอร์นาโด แหวงโอ้โห ยังกับลูกข่างครับ รีวิแนนต์ โอ้ เฮ้ยไฟเวิร์ก เค ค่อยอัพแล้วกัน ไอ้เย้ ไหนดูหน่อยดิ
Corporate offices are heavily defended.
มิง
One exception
โป้งโอ้แม่งลอยอะ
7, which is unoccupied.
เดี๋ยวทางไหนวะ
There,
ขึ้น
we will reunite with Virgil.
เฮ้ย ใช้ขวานตบเข้าไปได้นี่ไง ตบเข้าไปทำอะไรวะ ลงบันไดไปมีนี่ให้เก็บ เมื่อกี้ก็ลืมซื้อของด้วยไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยลอสโซ คิดถึงนายมากเลย เฮ้ยดาวพุ่งเข้าไปเก็บเอาจะพุ่งมารอๆหน่อยไม่ได้กดไม่ติดโดอะไรวะ กดปิดปุ่มแล้ว ไม่ตายเถอะ โอเคครับออกไป เข้าห้องนี้เข้าลิฟต์ไปครับ ลิฟต์น้อยคอยรักดูครับดูมุมกล้องครับ โอ้สุดยอดจริง จะซูมเข้าไปทำไม เราก็เดินเล่นในลิฟต์น้อยครับลิฟต์น้อยคอยรักของเรา เอา โอ้ย
You good, brother? Yeah,
ดีไหม
good.
ก็ดี
Here you'll split. Dante, make your way to the east wing. Virgil, you will make your way to the west wing, where you'll find the main server room.
Good luck.
โชคดีเด้
You too.
มึงด้วย
Dante, you will have to cross the sky bridge to get into the east wing.
Dante, you will have crossed the sky bridge to get into the evening.
You will find the sky bridge along this path.
You find the sky bridge along this path. แมงมุม
Virgil will take over the servers in the west wing. He'll clear the way for you.
วับ วับ ว้า ดูดีครับดูดีครับ ดูดีทุกการมุมมองดูดีทุกมุมมองเฮ้ย ตกใจไอ้สัตว์เอ้ย อยากจะสู้ก็บอกดีๆเด้ไม่ต้องออกมาอย่างนี้ก็ได้นี่ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนไอ้เฮียนี่แม่งโหด กูใช้เคียวปั่นแม่งเลยเนี่ย ปั่นอีกทีนึงไปไกลเลย โว้ย ไอ้สลัดแมวเรียบร้อย เงียบเงียบเงียบเลี้ยวเข้าตรงนี้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอ้ากูว่าจะแบบ
Security going into the east wing is tight.
มันมีอะไรให้เก็บเมื่อกี้ด้วยลืม
You'll find yourself blocked, so don't try to cross it just yet.
ดูจ้า โอ้โหมาเป็นขบวนเลยครับสายเลเซอร์ แย่แล้วแย่แล้ว เร็วหน่อยสิจ้าเวอร์จิล Exit เดี๋ยวนี้ แมป
Hey, no.
บิงโก้
All is clear? Make your way into the east wing.
นี่ไง
Be careful.
ต้องรีบๆครับต้อง รีบๆนี่
These floors are occupied.
ชน
You will encounter
อ้าวแล้ว
Floor 87.
This is the finance wing. Those who work here are barely human anymore.
นี่อะไรกันเนี่ย
They have been corrupted beyond recognition.
โอ้มาอีกแล้ว
One day, all of humanity will be enslaved to Mundus,
อ๋อนี่ไงฮะที่ผมทำ ใส่มันเมื่อกี้
like these poor souls.
ปูม เฮ้ยหลบ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
So this is hell.
สับแม่งเลย อืม อืม โอ้ยอีเอ้ย ก็ นี่ อืม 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 หลบก่อนเลยครับ มึงไม่ได้แดกกูหรอกครับ เฮ้ยเท่ว่ะ สู้กับตัวนี้นะแม่งเท่ชอบ อย่าเพิ่ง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 นายอย่าเพิ่งนายโอ้โห คือมันสามารถกันเราได้ด้วยครับเราเท่ครับชอบชอบ อย่าทำอย่างนั้นเลย โอ้โหโอ้โห มันจะ เก่งเกินไปแล้วนะ หลบก่อนเลยโอ้โห มึงเก่งเกินหน้าเกินตาไปแล้ว นี่แสดงว่ามันใกล้ตายครับใช้แต่ท่านี้ เฮ้ย กูอยู่ใกล้นี่ หลบก่อน ไปไกลมันก่อน โอ้ยไอ้เหี้ย เคลื่อนไหวช้าเหลือเกิน เฮ้ย มานี่เลย นี่
From here,
แม่ต้องให้แปลงร่างเนี่ย
you'll need to make your way to the next floor.
มันก็ไม่น่าหรอก เดี๋ยวนะสำรวจกัน ทางนี้มีอะไรไหมวะ ไม่มีนะโอเค เราต้องเดินตรงไป ใช้หมัดทำลายเข้าไปอ่ะ บุ้ม มีแต่แมงมุมไม่เก็บอ่ะอย่างอื่นนะ ไม่มี โอ้ย ออกมาเจอตัวเย่นี่เลย เม่นน้อยคอยรักเหรอ ยังอุตส่าห์โดนครับ โอ้ย นี่ไง มานี่เลยมึงอ่ะ เรียบร้อยครับ หลบวะ หลบไม่ทัน โอ้ โอ้ ตีแรงเหรอฮะ ตีแรงเหรอ เรียบร้อยครับ แล้วก็ ไปทางนี้ฮะ ใช่ไหมวะ เออ ไม่น่าเลยครับ หมดหรือยังอะ หรือยังวะ โอเค เข้าไป เฮ้ย แมงมุมอีกแล้ว ยิงครับ เยอะครับ เยอะ เยอะ แมงมุมเยอะ หมดแล้วเหรอ อ้าว ถ้าไม่ใช่ทางนี้เป็นทางไหนวะ ลิฟต์หรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ทางเข้าอยู่ไหนวะ ทางไปต่ออะ หลงทางแล้วครับตอนนี้ ฉันเหมือนคนหลงทาง เจอทางแล้วครับ ปลายทาง
What did she say? Floor 105? Skybridge? Yeah.
มันคืออะไรอ่ะ ชั้นที่105งั้นเหรอ
You want floor 106. Whatever you do, don't get out of floor 105. It's heavily infested.
Oh, shit.
God damn it
Right.
โอ เค
No turning back. Shit!
เชี่ยแล้ว อะไรวะ กูจะเอาเลือดแป๊บหนึ่งได้ไหมเรา มึงก็รีบกันจังเลย กลัวกูไม่ตายอะฮะ จะมึงไปขนมันจากไหนเยอะแยะวะ โอ้โห แป๊บหนึ่งเลย แป๊บหนึ่งเลย ขอเวลากูสักครู่ โอ้ไม่แกอีวิทโคตรแม่งเอ้ย กูมาเอาเลือดอยู่แป๊บนึงได้ไหม อีดอก ค่อยๆตายไปทีละตัวครับ นี่ แล้วมึงก็มานี่เลยแล้วกัน เป็นแม่ทัพให้เพื่อนนะ มึงอะตายเลย มาแล้วแค่มึงกับกูละ เรียบร้อย เฮ้ จอก แล้วก็เอาเลือดปั๊บ ทางไปอยู่ไหนเอ่ย บอกทางกับฉันเดี๋ยวนี้เลย นี่มันที่เดิม มาทำไมเนี่ย เอ่ เย่เฮ้ย โอ้ยลืมไม่ได้เลยครับตัวนี้ลืม โอ้โห ลืมที่ลืมหน่อยไม่ได้ครับ มาอีกแล้วเม่นเฮีย นะ อ๋อเคยใช้แล้วสบายครับ ต้องใช้เคียวตีซะด้วยสิ กูปั่นแม่งเลยกูปั่นเลยเอ้าไอ้สัส กูไม่อยากแปลงร่างสู้กับพวกมึงนะเนี่ยเป็นพวกมึงกระจอกไง ไปไกลก่อน มึงเข้ามาดิ ช่วยไม่ได้ครับ กูก็จะหมดเลือดแล้วเหมือนกันนะโทษ โอ้ย เรียบร้อย
Move up to the next floor.
โอเค ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ไงชั้นหนึ่งขึ้นยากจังเลย เขียว เข้าห้องนี้ไปครับ งาน No you don't นะโอ้โหเกือบตาย เร็ว เอ้ย God damn มีอยู่ทุกที่จริงๆเลย ไปไกล เรียบร้อยครับ เงยเสยงัด ทำอะไรจะทำอะไร เรียบร้อยครับ ทำไมมัน ไอ้พวกนี้ออกมากี่ตัวกี่ตัวมันก็เหมือนกันหมด <laughs> มึงแค่ทำตัวให้เท่ขึ้นเฉยๆนะโอ้ แต่ว่าดูถูกไม่ได้หรอกครับเกมนี้ครับ สุดยอดครับ หมดยังวะ1,000แล้วได้1,000แล้วเยี่ยมเลย เฮ้ยลืม
By now, the demons will have detected your presence in the East Wing.
เดี๋ยวตายครับไม่ได้ครับ
Time to move out.
มาเข้าห้องนี้ไป โอ้โหมาอีกแล้ว
Come on, Virgil.
อ้าวมาเร็วเวอร์จิล
Hang on, Dante.
รอก่อนดันเต้
Virgil, just be careful you don't trigger the tampering mechanism.
เวอร์จิล เลยนะนายไม่ได้ถือไกเหนี่ยวไกปืนอะไรทุกอย่าง
Bingo.
บิงโกบิงโกเหรอบิงโกอีกคนหนึ่งด้วย
Bingo.
ฮะ
Not bingo.
ไม่นะ That bullshit
That's bullshit.
Virgil, you must not let yourself get dragged into limbo, or you will lose your ability to hack the servers.
แหม ตำรวจก็เจอวัวจิว แล้วครับ
If you are detected,
เอาไงดีอ่ะเราก็ ต้องบินข้ามไปเด็
it's all over.
I can make it.
มึงมาบินใกล้ซะขนาดนี้มึงตายแน่นอนนะดันเอ้ยอย่าจังไรผมมาตอนนี้ไม่ทันครับ อู้บินไปใส่เลยครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บมา ไป อู้โอ้โห เฮ้ยโยโหอ้าวเฮ้ยโชคดีว่ะ เฮ้ยไปแล้วว้าว ไปแล้ว ไปไงโอ้โหจอกว่ะ มาอีกแล้วไอ้ตัวเฮ่นี่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ฟากยอ มึงยิงตัวอยู่ใกล้ๆก่อนดิวะ เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน หลบเลย นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูตีตัวนี้อยู่ มีเกียรติยศหน่อย กูหลบแล้วครับโอ้แม่งเอ้ยทำไมไม่หลบให้กูวะ นี่ไง ไปอีกทีนึง นี่ เอาไปอีกทีนึง เดี๋ยวนะ เอาไงมึงดีวะเอ้าจะยิงซะหน่อยไม่ได้เหรอวะหลบก่อนนะ ทุบมึงลง คิดว่ามึงเก่งนะหลบก่อนนะครับโอ้โหไม่ได้หรอกเนี่ย ทุบ อ้าวนะอันแน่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 ทุบอีกทีนึงครับหลบเลยอันแน่ ยิงโอ้กูจะทุบมึงก็ไม่ได้เนาะเฮ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไงโอ้โห หลบเลยครับ แหมไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ้ยหลบทีมุมกล้องกูเปลี่ยนเลยเหี้ย หลบอีกทีนึงอันแน่ไป เรียบร้อยครับ อ่ะไปทางไหนวะ <laughs> แม่งเสือกมีเหมือนกันอีก ทางนี้ทางนี้ มั่นใจครับกูมั่นใจในความหล่อของดันเต้ครับมันต้องไปทางนี้แน่นอน บินไปโอ้โห มีอุปกรณ์เพิ่มเลือดไหม มีโอเค ลบไปโอ้โห เกือบแย่เหมือนกันครับ
Virgil will meet you by the main elevator.
เอ้า ฉันเจอนายแล้วนะรูปปั้นเทพีเสรีภาพ มาซื้อไอเทมก่อนเลยครับ ซื้อไอ้นี่ได้แล้วกัน เอาอะไรไง Go up ใช้แน่นอนครับมันไม่พลาดครับโอเคไป เพราะว่า Go up ซื้อมาก็ไม่แน่ใจว่าได้ใช้หรือเปล่าได้ใช้โอ้ได้ใช้ไหมเปล่าฮะ
Over here.
Over there ไหนวะ Over there ตรงเนี้ยนะ Hey you will
Here, you will rendezvous with Virgil.
Seems you underestimated Kat.
I didn't
I didn't.
You really care about her. About all of this. You once said you didn't give a shit.
Take the elevator up to floor 154.
Here, Dante, take this. I took it off a security guard.
เฮ้ยได้ปืน มาอีกแล้ว
Might look like a taser in the real world, but it's a powerful demon weapon in Limbo.
โซ กี้
Thanks.
ได้ปืนใหม่แยะเท่ว่ะ
Virgil,
เนี่ยปืน ยิงระเบิด
you'll make your way towards Mundus's chamber in the real world.
ครับ สบาย
Dante, there's no way through from Limbo,
นี่ไง แยกกันไปทำภารกิจอีกแล้วครับเหมือนคนอวดผีเลยครับ
so you'll have to go via the West Wing.
มาแล้วตัวให้ลอง ระเบิดครับมา
Find a way through the Sky Bridge.
มึงมาพอดีเลย ไหนโป้ง บูมมาโป้งอีกทีหนึ่งครับโป้งอีกทีหนึ่งครับโป้งอีกทีหนึ่งก็ปิดนั่นนะโป้ง อย่าระเบิดใกล้กูโป้ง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 มาไหนแล้ววะตายยังวะ เรียบร้อยฮะไม่น่ารอดหรอก กูก็มาใช้ปืนคู่เหมือนเดิม <laughs> ชอบไอ้เหี้ยอ้าว หาเรื่องซะแล้วหาเรื่องซะแล้ว Ebony and Ivory What's up What's up โดนสับไปเลยครับโดน What's up โดนสับไปแล้วครับ งัด มานี่ดิ ซันเรียบร้อยครับ What's up What's up ไปทางนี้ครับ What's up What's up มีเอ้ยอย่าค้างดิโอเคครับ ลอดโซก่อนเลยครับช่วยลอดโซก่อน เนี่ยโอเคครับ อาชะ แมป ว้าว ดันเต้มาที่ไหนเป็นพังที่นั่นครับ ว้าว
Things will be pretty crazy here. You'll have to go up 5 stories of hell.
เข้าเนี่ยนะ วับ
I hope you make it.
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่ 154 โหดูลิฟต์แม่งโอ้โหขึ้นอย่างรวดเร็วครับว้าว
It's gonna be tough.
เราต้องหันลิฟต์หันหลังให้ลิฟต์ครับเพื่อความหล่อของเท่ครับ
She was right.
นี่ไง
This is hell.
เอ้า <laughs> เรื่องข่าวว่าเมื่อกี้กูหันหลังให้ลิฟต์นะฮะโอ้อะไรวะ มันน่าจะดีกว่านี้
Ah,
นะ
much better.
At this point, you should see the main core, Dante. You have to break in somehow.
อ้าวฮาปี้จัง ฮาปี้ลงมานี่เลยฮาปี้ นี่ มึงก็ต้องลงมาเหมือนกันนะอีดอก นี่ ฟอเรนฮาปี้ครับนี่ นี่ จะหนีไปไหนแล้ว นะ อะไรกัน โอ้โห หลบก่อน นี่คือการเมินเนี่ยครับ อืม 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 เล่นไปเล่นมาสเต็ปเทพกลับมาเลยครับ มาแก้วตัวคุยเนี่ย <laughs> โคตรแม่งเอ้ย ศัตรูคู่รักคู่แค้นครับตอนนี้ ฆ่าอะไรไม่เคยตายครับ ทีนี้มึงจะเปิดศึกกับกูใช่ไหม มึงจะทำสงครามกับกูใช่ไหม ดูท่าเดินแม่งกวนตีนชิบหายเลย ฆ่าง่ายเหมือนตอนนั้นก็ดีเด้ แต่สเต็ปการต่อสู้แม่งก็เหมือนกันน่ะ โอ้โห ฟันสวนมึงเอาก็ได้วะ หลบก่อนหลบก่อนนั่นไง นั่นไง หลบวับมันน่ะ ทุบด้วยขวานครับ ตรงนี้เหมือนจะทุบไม่ได้ครับ หลบก่อนหลบก่อน นั่นไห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 น หลบเลยนะ ฟันข้างหลังครับเมื่อกี้ หลบมันละ เนี่ย จะประกาศสงครามกับกูใช่ไหม อุ้ยอ่ะ เว้ย ทำไมไม่เดินเมื่อกี้ โอ้หลบ เหี้ย เรียบร้อย ในที่สุดมึงก็ตายครับ no ไม่ นี่ขนาดมึงไม่นะ โอ้ เออ เย่ เย่ อ้าวเฮ้ย เย่ ตูมเรียบร้อยครับจบไปแล้วครับกับ part ที่16นะครับโอ้โหมันนะครับ part นี้ ยาวนานเหลือเกินครับโอเคครับก็ขอบคุณที่ติดตามมาครับทั้งหมดก็20นาทีกว่าๆเลยนะครับโอ้โห นานครับนานนะภารกิจนี้โอ้มันนะมันโอเคครับก็ เจอกันอีก part หน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ
ที่น้ำตาจะไหล ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว ก่อนที่ฉันจะหมดลมหายใจ หมดแรงจะก้าวไปทำอย่างไรเมื่อไรเธออย่างนี้